สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็มาเดินดูต้นทุเรียนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาเดินดูต้นนี้ ก็มาติดตามดูนะครับ ก็จะมาดูด้วยนะครับว่า เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ผมได้ใส่อะไร ที่พื้นดินบ้างนะครับ ต้นทุเรียนถึงได้เป็นแบบนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงฤดูแล้งก็ตามนะครับ ตอนนี้ก็เข้าหน้าแล้งแล้วนะครับ เมื่อคลิป ก่อนที่ผ่านมาก็เป็นการ มาตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดแต่งกิ่งออกบ้างเพราะว่ากิ่งมันเยอะนะครับ กิ่งเยอะ ลมผ่านไม่สะดวกนะครับ ก็จะมาทบทวนในเรื่องของกิ่งพันธุ์ด้วยนะครับ กิ่งพันธุ์ที่นำมาปลูก มีเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ เกี่ยวกับต้นนี้ คอมเมนต์ว่า เคยดูตั้งแต่ตอนที่ผมแก้ไขในเรื่องของกิ่งพันธุ์นะครับ เป็นกิ่งพันธุ์ที่ไม่สวยตอนที่ยังต้นเล็กอยู่ เป็นการแก้ไขนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นพันธุ์ลักษณะ เป็นลักษณะงองอนะครับ มันจะงองอแล้วก็เป็นเส้นเป็นเส้น เหมือนกับเคียวเกี่ยวข้าวนะครับ เป็นต้นพันธุ์ที่ไม่สวย แต่ทำไมผมถึงได้นำมาปลูก ทำไมถึงต้องซื้อมา ในเมื่อบอกว่ามันไม่สวย ก็เพราะว่าที่ร้านเขามีแค่2ต้นนะครับ มีต้นหนึ่งถัดกันไปนะครับ ก็เป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซันชิงนะครับ เป็นมูซันชิง มีอยู่2ต้นก็ได้มา2ต้นจริงๆนะครับ มาปลูก ที่แรกก็ไม่ขึ้นนะ เพราะว่าต้นงอ ก็มีการแก้ไขนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันนะครับ ดูกิ่ง ดูกิ่งดูต้น ว่าปีหน้า นะครับ ปีหน้าจะมีลุ้นในการติดดอก หรือยังนะครับ ดูที่ พื้นดินจะยุบนะครับ พื้นดินนี่จะนุ่มมากนะครับ จะนุ่มมากเดี๋ยวผมจะพูดในเรื่องของที่มาใส่พื้นดินด้วยนะครับ ดูลักษณะของต้นนะครับ ถ้าคืบไปฝั่งนี้ คืบไม่ถึงนะครับ คืบไม่ถึงเลย ก็ถือว่าฝั่งนี้มันจะ ใหญ่ แต่ฝั่งนี้มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ย มันจะเป็นลักษณะที่ต้นไม่กลมเนาะ อันนี้ก็จะประมาณ1นิ้ว2นิ้ว3นิ้ว น่าจะประมาณ4นิ้วนะครับ1 1ตรงกลางก็2นิ้ว ประมาณ4นิ้วนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็อาจจะเป็น5นิ้วเนาะเพราะว่ามันกว้างนะครับ ต้นก็ประมาณนี้เนาะ ดูกิ่งนะครับ ปีหน้าเนี่ยผมว่ามีลุ้นนะครับมีลุ้นที่จะ สามารถแขวนลูกได้นะครับ กิ่งใหญ่นะครับกิ่งนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโตแล้วนะครับ สวยนะครับกิ่งสวย <laughs> มันจะโค้งลงเนาะโค้งลงนะครับ กิ่งมูซันชิงนะครับ เนี่ยพื้นนี่จะนุ่มมากนะครับนุ่มมาก ถอยออกมานะครับ อันนี้ผมให้น้ำไปเมื่อวานนะครับให้เมื่อวานตอนเย็นเนาะ ดูทรงพุ่มนะครับ สวยจริงนะครับ <laughs> สวยจริงๆก็ถือว่าใช้ได้ กับการที่เป็นทุเรียนช่วงหน้าแล้งนะครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับเมื่อไม่กี่เดือน ผมก็ได้นำยิบซ้ำนะครับยิบซ้ำมาใส่ให้แล้วก็มีการทำคลิปไว้อยู่นะครับ ก็หว่านเนี่ยหว่านที่โคกนะครับ ยิบซ้ำหว่านที่โคก ยิบซ้ำมันก็จะมีในส่วนของ กำมะถันนะครับ กำมะถัน แคลเซียมนะครับแล้วก็มีแมกนีเซียมด้วยเนาะ เป็นการปรับสภาพของดิน ถ้าเป็นทุเรียนที่ปลูกตามปกติเราก็ใส่ได้ตลอดเวลานะครับ ใส่ได้ตลอดเวลาก็คือใส่ได้ช่วงไหนก็ได้ แต่ถ้าเป็นในช่วงของการทำดอกเนาะเราก็ไม่ควรใส่นะครับ ไม่ควรที่จะไปใส่ เพราะว่ามันอาจจะไป มีปฏิกิริยา กับดอกนะครับกับดอกกับผล ก็ใส่ช่วงที่เป็นทุเรียนเล็กหรือว่าทุเรียนที่กำลังเจริญเติบโตเนาะ นะครับ ทรงพุ่มสวยนะครับสวยเลย ยาวนะครับ กิ่งยาวเนี่ยใบ โอ้ ออกมานะครับ ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ย อินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ ก็มีอินทรีย์เคมีนะ อินทรีย์เคมี เพื่อนๆที่ได้ ติดตามนะครับติดตามชมคลิป ก็จะรู้นะครับว่าผมใช้เป็นปุ๋ย อินทรีย์ยี่ห้ออะไรนะครับเดี๋ยวเราจะไม่ไปพูดถึงนะครับ มันอาจจะเป็นการโฆษณาเนาะ นะครับ ก็ใส่ให้ดูนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีแล้วก็ใส่ตัวไหนก็ได้นะครับ ที่เป็นตัวหน้าสูงเป็นการดึงไนโตรเจนนะ ไนโตรเจนนะครับ <laughs> สวยจริงๆนะครับยาวมากเลยครับ ต่ำลง ไม่รู้ว่าจะถึงพื้นหรือเปล่านะครับก็เหลืออีกเยอะอยู่เนาะ ประมาณ40เซนอยู่นะครับมันหนักนะครับที่ผมมาแต่งกิ่งให้ตอนนั้นนะครับ ตัดออกตัดออก ปีหน้ามีลุ้นนะครับ <laughs> มีลุ้นเลย เนี่ยดูผมตัดกิ่งให้วันนั้นเนาะตัดกิ่งที่มันนั่นเนี่ยเปื้อยลงนะครับเปื้อยลงเลย เพราะว่ากิ่งนั้นมันจะขึ้นแฉ่งกิ่งประธานผมก็เลยตัดออก ก็ปล่อยให้กิ่งนั้นขึ้นเป็นกิ่งประธานแทนนะครับ นะครับเนี่ยลม ยอดนี่อ่อนเลยนะครับ พุ่งนะครับ นะครับ ต้นพันธุ์ไม่สวยก็จริง แต่ถ้าเรานำมาปลูกนะครับมีการแก้ไข แก้ไขก็แก้ไปแก้มานะครับ แก้ไปแก้มาก็ลองผิดลองถูกเนาะ ลองผิดลองถูก นี่ครับ ผมจะย้อนอดีตนิดนึงเนาะที่ผมเคยทำคลิปครับ ต้นมันเป็นเส้นนะครับ เป็นเส้นเล็กๆเป็น 3-4 เส้นนะครับมันจะไม่มีกิ่งประธานที่ชัดเจนเนาะ มองภาพออกนะครับมันจะล้มมันจะงอนะครับงอเหมือนเคียวเกี่ยวข้าวงอไปฝั่งนี้เนี่ยยังมีรูปอยู่นะครับยังมีรูปที่คงภาพไว้อยู่นะครับ แล้วผมก็จัดการนำเชือกดึงนะครับ ดึงตึงเลยนะครับดึงตึง จนตรงนั้นแตกนะครับเนี่ยตรงนั้นแตกนะครับแตกร้าว แล้วก็แตกลึกเข้าไป จากนั้นเราก็ใช้ปูนนะครับปูนแดงนี่โปะ ปิดสนิทเลยนะครับ จากนั้นแผลที่มันแตกเนาะมันก็ดีขึ้นดีขึ้น เนื้อไม้มันก็ขยับออกมาจนเต็มนะครับจนเต็ม จนเป็นลำต้นที่ใหญ่นะครับเนี่ยจากนั้นมันก็ตรงขึ้นเรื่อยๆเนาะเนี่ยมันก็เหยียดตรงขึ้นตรงขึ้น เพราะว่าตึงไว้นะครับพอมันตรงได้ที่เราก็ถอดเชือกออกนะครับเป็นการโยงเชือกไว้ 3-4 มุมนะครับ ผมทำคลิปไว้อยู่นะครับ การแก้ในเรื่องของต้นพันธุ์ที่มันงอเนาะ ที่มันงอที่ไม่สวย มาวันนี้ก็ สวยมากนะครับผมว่าสวยมากๆเลย ช่วงนี้ก็ มี แมงค่อมนะครับ <laughs> แมลงค่อมทอง เนี่ยกินแล้วก็ขี้ใส่นะครับกินแล้วก็ขี้ใส่เนี่ย วันไหนที่ตามตัวได้ก็ เจ็บนะครับ วันไหนที่ตามไม่ได้ก็อย่างนี้แหละนะครับนี่ ใบเสียนะครับใบเสียมีบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไร วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม วันนี้ก็ เนื้อหาสาระก็ <laughs> มีไม่มากเหมือนเดิมนะครับเป็นการ มาพูดคุยมาทำคลิป ว่าที่ผ่านมาผมได้ใส่อะไรบ้างนะครับใส่ให้ทางดิน แล้วก็เป็นการดูแลแบบไหนอย่างไรนะครับ ทุเรียนก็ออกมาในรูปแบบนี้นะครับ ที่ให้เห็นนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ พุ่งขึ้นนะครับ มูซันชิง ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ